เมืองรองมีจังหวัดอะไรบ้าง อันนี้เป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ของกรมสรรพากรโดยตรงเลยนะคะ เกี่ยวกับโครงการเที่ยวดีมีคืน แคปหน้าจอไว้หรือเซฟคลิปนี้เก็บไว้ได้เลย หลายๆคนยังสงสัยว่าโครงการนี้มันต้องลงทะเบียนหรือเปล่า ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ คือเวลาเราไปทานอาหารหรือว่าเราไปพักตามโรงแรมที่พักอะ่ะ เราก็สอบถามเขาว่าออกใบกำกับภาษีได้ไหม ถ้าได้เราก็ขอใบกำกับภาษีเขามา เสร็จแล้วเราก็เอาไปยื่นเป็นค่าลดหย่อนตอนเรายื่นภาษี ถ้าเป็นเมืองหลักจะลดหย่อนได้ หนึ่ง เท่า แต่ว่าถ้าเป็นเมืองรองจะลดหย่อนได้ หนึ่งจุดห้า เท่า แต่ว่าในบางอำเภอของเมืองหลักก็ได้ หนึ่งจุดห้า เท่าเหมือนกันนะคะ เรามาดู ห้าสิบห้า จังหวัดเมืองรองกันว่ามีจังหวัดอะไรบ้าง กาฬสินธุ์ กำแพงเพชร จันทบุรี ชัยนาท ชัยภูมิ ชุมพร เชียงราย ตรัง ตราด ตาก นครนายก นครพนม นครศรีธรรมราช นครสวรรค์ นราธิวาส น่าน บึงกาฬ บุรีรัมย์ ปราจีนบุรี ปัตตานี พะเยา พัทลุง พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ แพร่ มหาสารคาม มุกดาหาร แม่ฮ่องสอน ยโสธร ยะลา ร้อยเอ็ด ระนอง ราชบุรี ลพบุรี เลย ลำปาง ลำพูน ศรีสะเกษ สกลนคร สตูล สมุทรสงคราม สระแก้ว สิงห์บุรี สุโขทัย สุพรรณบุรี สุรินทร์ หนองคาย หนองบัวลำพู อ่างทอง อำนาจเจริญ อุดรธานี อุตรดิตถ์ อุทัยธานี อุบลราชธานี ส่วนพื้นที่บางอำเภอของเมืองหลักที่สามารถลดหย่อนได้ หนึ่งจุดห้า เท่าก็ตามนี้เลยนะคะ ถึงแค่ สิบห้า ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ ไปเที่ยวไหนดีอะ